เอายัง กดยัง ก็วันแม่ปีนี้มีโฉนดที่ดินดีๆ ไปไหว้แม่สักแปลงหรือยัง ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมพี่มหานะครับ วันนี้เราพามาดูที่ดินนะครับ แปลงสวยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้ โฟกัสนี่โฟกัสนี่ เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังเบิ้งที่ดิน ให้เว่าจบก่อนจังจังไปเบิ้ง ที่ดินแปลงนี้นะครับก็ อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ถมสูงครับถมถมแล้วสามเมตรนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ไม่ต้องถมอีกหน้ากว้างติดถนนประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็ติดคลองน้ำนะครับคลองชลประทาน ก็พูดง่ายๆเลยว่าด้านหน้าติดถนนสี่เลนนะครับ แล้วก็ด้านหลังติดคลองชลประทานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เรามองไปทางนู้นนะครับอ่าแพนกล้องไปหน่อยทางนู้นประมาณ สัก สามสี่ร้อย เมตรนะครับ จะเป็นปั๊มปตทนะครับ ปั๊มปตทที่เปิดใหม่อ่า ก็ที่ดินทำเลตรงนี้อ่า ที่ดินว่างๆสองงานนะครับถมสูงเรียบร้อย มีไฟฟ้า ติดถนน ติดคลอง ใกล้ปั๊มปตท แล้วท่านผู้ชมคิดว่าที่ดินแปลงนี้ เหมาะสำหรับทำอะไรนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ รับรองราคาดีนะครับทำเลดีราคาดีนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับโฉนดเลขที่ สามห้าศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ ตำบล ม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เลขที่ดินหนึ่งร้อยแปดนะครับ เลขที่ดินก็เป็นมงคลนะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับ อยู่หมู่สิบเอ็ดนะครับ อ่าเลขเป็นมงคลมากนะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยาก ได้ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ ไปฝากแม่ สำหรับวันแม่ปีนี้สักใบนะครับ โฉนดดินดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาเลยครับที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ครับ ติดต่อพี่มหามาเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ดินครับผม สวัสดีครับ